สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณส่งท้ายปีนี้นะคะ ซึ่งอีกไม่กี่วันจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว จะมีปาฏิหาริย์ข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ ไพ่สามเหรียญ จะมีโชคลาภจากการเข้าสังคมนะคะ ได้รู้จักคนใหม่ๆ อาจจะมีเรื่องของคอนเนคชั่นที่ดีต่อกันก็ได้ รวมถึงจะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้น ในสังคมที่คุณอยู่ มีคนหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีให้ หรือได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆนะคะ มีมิตรภาพดีๆในกลุ่มเพื่อนฝูง ใน สังคมการทำงาน หรือในครอบครัวของเราก็ได้ ที่จะมีความรักใคร่กลมเกลียวนะ ให้ความช่วย ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะ ไพ่เดทเป็นการได้จบจากบางสิ่งบางอย่าง จบจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ใช่ แล้วไปเริ่มต้นใหม่นะ ที่มันดูเฮงปังมากยิ่งขึ้นนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอสิ่งที่ดี ไปเจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น อะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะหลุดพ้นออกไปแล้วนะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่เหมือนจะได้เคลียร์นะสิ่งเลวร้ายออกไป อาจจะเป็น พลังงานด้านลบที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา ความกลัว ความโลเล ความไม่แน่ใจ แปรเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่น แล้วก็มั่นใจกับความคิดหรือมั่นใจในความสามารถของตัวคุณเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ไพ่เก้าเหรียญมีข่าวดีเรื่องของเงิน เรื่องของรายได้ใหม่ๆที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้น หรือหวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะ เงินของคุณก็จะเป็นของคุณนะ เงินที่มาจากการลงทุนลงแรง จากความมานะพยายาม จากการลงมือทำของคุณกำลังจะส่งผลดีแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ แต่ก็ระวังด้วย เพราะว่าแอบมี ใช้เงินเก่งอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะด้วยกิเลสความอยากได้อยากมีนะเราก็อยากจะได้สิ่งที่เราอยากได้มาเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับตัวคุณก็ได้นะคะนะถ้ามันเป็นสิ่งที่ราคาไม่ได้สูงอะไร แล้วมันไม่ได้สร้างความลำบากให้กับเราก็สามารถซื้อได้นะเป็นรางวัลชีวิตที่เรา ทำงานตากตามมาอย่างยาวนาน เราก็อยากได้ในสิ่งที่เราควรได้นะคะ ถ้ามันซื้อแล้วแล้วทำให้เรามีกำลังใจนะก็เป็นรางวัลชีวิตของคุณได้นะคะไพ่ Lovers นะก็จะยืนยันในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะใครที่โสดอยู่จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้เราได้รู้จักพูดคุยกัน ได้ศึกษานิสัยใจคอกันนะถ้าคุยกันถูกคอก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันด้วย บุพเพสันนิวาสเริ่มที่จะทำงานแล้วนะคะ ก็จะนำพาคนดีๆให้ได้ให้เราได้รู้จักนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณสนใจอยู่ก็ได้นะแอบมองแอบชอบ แล้วรู้สึกว่าเขาคนนั้นก็แอบมองคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนต่างคนต่างใจตรงกันนะก็ยิ่งสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีมากๆ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในรักที่คุณได้เลือกด้วยนะคะ โดดเด่นมากๆ ไพ่สองดาบ อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่พอสมควร ก็ขอให้ตัดสินใจโดยใช้เหตุและผล อย่าใช้อารมณ์ แล้วก็ในขณะที่กำลังคิดกำลังจะตัดสินใจนั้น พยายามถ้ามีความโกรธหรือกำลังหงุดหงิด เราอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในช่วงนั้น เพราะว่าอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะนะก็ใช้เหตุและผลแล้วก็ยึดหลักของความถูกต้องก็จะทำให้คุณสามารถตัดสินใจที่มันจะส่งผลดีหรือได้เลือกในสิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเพิ่มมากขึ้น Wheel of Fortune นะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นส่งท้ายปีนะคะ ยิ่งขยันก็จะยิ่งเกิดความสำเร็จ เกิดเงินทอง หรือโชคลาภก็จะเข้ามาแบบจัดเต็มกันเลยนะคะ บางคนอาจจะกำลังทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ได้นะทำเรื่องซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ บางคนอาจจะกำลังยื่นกู้นะซื้อที่อยู่อาศัยอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อนะการขายก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากการขายอสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะได้มาในแบบมรดกตกทอดได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่เหมือนคุณจะมี ความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิต หรืออาจจะเป็นความมั่นคงในเรื่องของการทำงานก็ได้นะที่มันกำลังจะขยับขยายเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเจ็ดถ้วยเป็นช่วงที่คุณจะมีเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มขึ้น อาจจะมีบางอย่างที่คุณทำไม่สำเร็จ ก็เลย เหมือนมาคิดใหม่ทำใหม่ เพื่อจะ ทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะก็เป็นช่วงที่คุณจะชัดเจนกับสิ่งที่ทำแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไพ่ซันนะคะ โชคลาภความสำเร็จนะเป็นของคุณแล้วนะคะ ก็จะมีข่าวดีส่งท้ายปีสำหรับชาวราศีมังกร ข่าวดีเป็นความสำเร็จนะจากสิ่งที่คุณเพียรพยายาม ข่าวดีเรื่องของงานใหม่ก็ได้นะคะ โปรเจกต์ใหม่ได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีโชคลาภทางการเงินที่จะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรืออะไรที่มันไม่ดี มันกำลังจะหลุดพ้นออกไป แล้วก็จะมีสิ่งดีๆ มี โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อออนไลน์ เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วย มีความรู้สึกดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าเป็นความรักอขอเสริมความรักของคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเราก็ได้นะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ ก็สามารถที่จะคุยกันได้ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้อยู่เหมือนกัน หรือเป็นดวงที่บุตรบริวารจะให้โชคให้ลาภก็ได้นะคะ อาจจะหมายถึงลูกน้องของเราก็ได้นะคะ ที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้านาย ก็อาจจะมีลูกน้องที่ทำงานเก่งนะคะ เชื่อฟังคำสั่งของเรานะก็จะทำให้กิจการเจริญก้าวหน้าเติบโตเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะเหมือน การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมค่อนข้างราบรื่นนะคะ เป็นเป็นทิศทางที่ดีมากๆ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรจะมีความอิ่มเอมใจนะเกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไข อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณไม่สบายใจ ทุกข์ใจ กังวลใจ หรือกำลังเครียดๆกับอะไรบางอย่างนะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ ทุกอย่างมันดูคลี่คลาย สิ่งที่มันติดขัด มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ บางเรื่องที่เราอาจจะดูจริงจัง ก็เริ่มที่จะปล่อยวางได้นะคะ อะไรที่คิดมากก็ไม่อยากจะคิดเยอะอีกแล้วนะ คิดมากไปมันก็เครียดซะเปล่าๆ ก็อยากจะใช้ชีวิตแบบชิลๆ หาความสุขให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นก็ได้ ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำมีความสุขกับการใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ของคุณก็ได้นะคะก็เป็นช่วง ส่งท้ายปีที่จะมีข่าวดีจากการรวมกลุ่มจากการเข้าสังคมอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันที่มีเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นนะคะแต่ก็ต้องดูเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีด้วยนะดูเรื่องของผลประโยชน์อย่าให้ใครมาเอาเปรียบเราได้นะคะะแล้วก็บางคนอาจจะมีการเซ็นสัญญาเข้าทำงานนะก็ดูพวกสัญญาเอกสารให้ดีนะคะรอบคอบให้มากหรือการจะไป ลงทุนร่วมหุ้นกับใครดูด้วยว่าสิ่งที่เราไปทำนั้นมันถูกต้องไหมถูกกฎหมายไหมอย่าเห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียวมิฉะนั้นอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการใช้คำพูดการสื่อสารคำพูดที่มันสร้างเสน่ห์ ทำให้มีคนยอมรับในตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะคำพูดที่สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะทำให้คุณเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันต่างๆเวลาที่เจอเรื่องไม่ดีเจอเรื่องที่มันน่าอึดอัดใจเราจะไปตอบโต้ด้วยกำลังด้วยอารมณ์ไม่ได้นะคะก็ต้องใช้การพูดการเจรจาการประนีประนอมที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้นะก็พยายามควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีเพราะถ้าเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไปก็อาจจะนำพาสิ่งไม่ดีเข้ามารวมถึงสิ่งดีๆมันก็จะไม่ได้เข้ามาหาเราด้วยนะคะก็พยายามควบคุมนะคะอารมณ์ให้ดีก็จะทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามามากมายเลยทีเดียวแล้วก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรนะเราขยันมีความใจสู้มีความพยายามชีวิตไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ขอให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับคนที่มีอายุมากกว่าเราหรือมีวุฒิภาวะที่สูงกว่าเราในบางครั้งเราก็ต้องลดอีโก้ลดความเป็นตัวเองลงบ้างเพื่อที่จะทำให้เราได้รับความเมตตาเอ็นดูเป็นที่รักที่เมตตาเพิ่มมากขึ้นขอให้คุณสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายหรือในกลุ่มเพื่อนๆนะในครอบครัวของเรานะเพื่อที่จะเวลาเราทำอะไรก็ตามก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีมากๆบางทีความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นนะคะมันไม่ได้มาจากตัวของเราเองก็มาจากการได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนั่นแหละนะที่จะเป็นแรงผลักดันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะมีโชคลาภ จากการทำงานรวมถึงอาจจะได้รับของขวัญจากคนรักจากคนใกล้ชิดด้วยนะคะก็มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินมีค่านะทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่จะได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณได้มาในแบบของมรดกตกทอดนะคะหรือมีการส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้นะรวมถึงของขวัญที่มาจากคนใกล้ชิดคนที่คุณมีความสัมพันธ์ดีด้วยถ้าไม่ได้เป็นสิ่งของก็อาจจะเป็นความรู้สึกดีๆได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเวลาที่มีปัญหาอะไรก็มักจะมีคนคอยอยู่เคียงข้างใครก็ตามที่ดีกับเราเราก็ต้องรักษาคนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะคะรักษาน้ำจิตน้ำใจกันทำความดีตอบแทนกลับไปนะก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตาไปไหนมาไหนก็มีแต่คนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะให้เราประสบความสำเร็จดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่เจอปัญหาอะไรก็ตามอย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งเครียดนะคะบางคนนี่ยังไม่ทันได้แก้ไขเลยก็คิดไปล่วงหน้านะกลุ้มใจคิดเยอะไปแล้วแต่พอเรากล้าที่จะเผชิญกับปัญหานั้นมันอาจจะง่ายนิดเดียวก็ได้เราอาจจะคิดเยอะมากไปจนทำให้ไม่ไม่เห็นทางแก้ไขหรือไม่เจอทางออกของปัญหาเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกสับสนกังวลใจนะคะก็พยายามตั้งสติค่อยๆแก้ไขกันไปนะถ้าเราสามารถผ่านพ้นในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ก็จะมีความสำเร็จมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ